ความก่อนเลยพี่แพท
ครับผม
เมื่อหลายปีที่แล้วผมเคยดูพี่แพทร้องเพลง
โอ้โห
ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิม
ขอบพระคุณมาก
โอ้ย
ขอบพระคุณ
ดีใจเนอะทุกคนเนอะนะฮะแล้วก็ตอนนี้ไม่เป็นการเสียเวลาดีกว่าเนอะมาฟังเพลงเพราะๆจากคุณแพทเลยนะครับขอเสียงปรบมือให้พี่แพท
ไขว่ คว้าเธอไม่ได้มาข้างกายบอกช้ำกับการกระทำที่ทำร้ายทุ่มเทเท่าไร แต่กลับดูเหมือนยิ่งห่างไกลแสนไกล ความหวังที่อยากจะมีใครเขาอาจทำให้นั้น อยู่ตรงที่เดิมไม่ต้องไปมองหา ยังคงรักเธอและรออยู่ทุกเวลา จะมัวไปไขว่คว้าสิ่งใดความจริงชีวิตของเรานั้น มันช่างแสนสั้นและไม่ต้องการสิ่งใดมากมายวันกลับ มา ดูแลรักคนข้างตัวอย่าง กลัวสิ่งใดจะเข้ามาทำร้ายความดีชนะได้ทุกอย่างถ้าปล่อยวางได้จะเข้าใจ คิดทบทวนข้างใน จากเหตุการณ์ที่เป็นไป สิ่งใดกันแน่ที่สำคัญรักที่มีได้ทุกวัน ให้ได้ไม่หวังสิ่งใด แม้ผิดก็พร้อมให้รถใหม่กำลังมาเรียกว่าขายดีเลยทีเดียว ขายดีหรือสั่งมาน้อยฮะ เชฟบอกสั่งมาน้อยนะฮะล็อตแรกยังไม่กล้าลงทุนนะฮะร้อยเท่าไหร่นะ150 ชุด150 ชุดน้อยไปนะฮะเดี๋ยวรอล็อตใหม่แล้วเดี๋ยวเชฟแจ้งนะครับผม มาถึงเพลงต่อไปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ซับเหงื่อสักนิดนึง หัวใจเต้นช้า ยังหาเหตุผลไม่ได้ จากคนชีวิต ง่ายๆเริ่มไม่เหมือนเคยมา จะได้ไม่คิด ยุ่งยาก ต้องอดใจไม่คิดถึงเธอ ไม่ใช่การแสดงไม่มีแรงไม่มีแรงไม่ได้แกล้งซ้ำอ้อย ไม่ใช่การแสดงฉันอยู่รอ อ๋อเป็นเพลงจากอัลบั้มชุดแรกของผมเลยนะฮะ ของ Power Pat เลยนะฮะเป็นเพลงเรียกว่า เหมือนเพลงเปิดตัวเลยตอนนั้นนะครับก็สำหรับใครที่ ชอบไปดูหนังคนเดียว ยังไม่มีใครไปดูด้วยนะฮะเพลงนี้เหมาะเลยนะฮะ โรงภาพยนตร์ครับ ก็ตรงเวลาอย่างนี้ไม่เคยเปลี่ยนผู้คนที่ย้อยเบียดฉัน ให้เดินไป ต่อไฟฉายที่คอยส่องทางให้ฉันได้เดินตามแสงไฟส่องฉันเดินตรงไปหยุดที่เดิม ที่เดิมแต่มุมแห่งนี้เคยมีเธอ กดดีให้ตาย ก็ไม่สนใจ ต่อจากนี้ไปไม่มาอีกแล้ว ยอมด้วยกันก็ฉันทำใจไม่ได้ ไม่รู้ทำไมต้องฝืนใจทนนั่งดู ให้มันยิ่งเหงาใจ ยิ่งฝืนยิ่งช้ำใจ ขอบคุณมากครับโรงภาพยนตร์นะครับ ก็ ลืมตาเพื่อจะพบว่าไม่มีเธออยู่บนโลกใบที่เคยเจอกับความรักที่มันสวยงาม อยากทำใจ อยากจะรับความเป็นไปอยากจะไม่มามัวอะไร แต่ก็ไม่ไหวคิดถึงเธอ อยากพบอีกครั้งหนึ่งอยากซึ้งอีกสักนาทีอยากทำดีๆกับเธออีกสักครั้ง โอ้ ที่แล้วไม่เสียใจกอดไว้ทั้งน้ำตาก็จะยอมรับว่าเราเข้ากันไม่ได้ เธอเดินอยู่บนทางแห่งความจริงแต่ว่าฉันเดินจากทุกสิ่งสู่ความฝันที่มันแสนไกล โอบกอดเธอคนที่เคยอยู่เคียงกายบอกคำล่ำลาก็ทำใจ เธอคือรักเดียวที่ฉันมี อยากพบอีกครั้งหนึ่งอยากซึ้งอีกสักอยากพบอีกครั้งหนึ่งอยากซึ้งอีกสักนาทีอยากทำดีๆกับเธออีกสักครั้ง โอ้ ที่แล้วไม่เสียใจกอดไว้ทั้งน้ำตาก็จะยอมรับว่าเราเข้ากันไม่ได้ อยากพบอีกครั้งหนึ่งอยากซึ้งอีกสักนาทีอยากทำดีๆกับเธออีก
ดูแลตัวเองถึงแบบเป๊ะอย่างนี้ได้
โอ้จริงๆแล้วไม่ยากนะฮะถ้าทำได้ก็สามารถจะช่วยให้ดูอ่อนเยาว์ได้ในระดับหนึ่งเลยแหละ
ครับผม
อันดับแรกเลยคือ อย่าไปยุ่งกับอบายมุข
อ่า <laughs> ช็อต
ใครนะที่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่เนี่ยรับรอง
ครับผม
นะฮะแก่เร็วแน่ๆเลย
อ่า อ่ะ
แล้วก็นอนดึก
ครับผม
ความเครียด
ครับ
นะฮะพยายามอย่าไปเครียดนะครับผม
อ่า
อาศัย ใช้ธรรมะหรือนั่งสมาธิเป็นประจำก็ได้นะฮะจิตใจจะได้สงบแล้วก็โปร่งกับชีวิตได้
อ่า ครับผม โปร่ง อืมนะครับ
แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆครับดื่มน้ำนี่ผมดื่มน้ำเยอะมากนะหลายคนจะเห็นนี่ผมจะพกแก้วเป็นประจำ
นะฮะ
นี่ฮะแก้วน้ำดื่มเป็นประจำ
นี้แก้วนี้สามารถประมูลได้ไหมครับผม <laughs> ประมูล
จริงๆ
<laughs> ข้างล่างเราประมูลอยู่
จริงๆหลายๆคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็มีเหมือนอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่า
ถูกไหมฮะมีอยู่แล้วเนาะเหมือนกันอย่างเงี้ยนะครับแต่อาจจะไม่ใช่ใบนี้
อ่า
ใบนี้
คำถามแรกนะครับง่ายๆเอามือจับติ่งหูไว้นะฮะคำถามง่ายๆ เป็นคำถามเกี่ยวกับตัวคุณแพทเองนะฮะ ใครตอบได้นะครับอย่าเพิ่งเดี๋ยวผมค่อยนับนะคำถามแรกนะครับคุณแพทชอบไปท่องเที่ยวสถานที่แบบไหนมากที่สุดมีให้เลือกไอ้ <laughs> ผมอันนี้ช้อยยังไม่มาเลยมือไปแล้วนะครับช้อยยังไม่มานะฮะระหว่างที่แรกนะครับ ที่แรกนะครับที่สวยๆตามที่เขารีวิวกันนะครับแบบที่คนส่วนใหญ่ไปกันนะฮะ
ไปเช็คอินไปเช็คอิน
ไปเช็คอินสำหรับสายเช็คอินนะฮะ สถานที่ที่สองนะครับเป็นสถานที่มีวิธีซ้ำ ใครดีครับพี่แพท
น่าจะข้างหลังนู้นน่ะ
ข้างหลังนะฮะ สถานที่ที่สองนะครับถูกไหมครับพี่แพทวิถีชาวบ้านอาหารอร่อยอร่อย
วิถีชาวบ้านเน้นอาหารอร่อย กินไปเที่ยวไปครับ
ตุ๊กตามงคลนะฮะ
ผ่านอวิพิธีมาแล้วนะนี้
ลมควัน พระพิฆเนศมาเมื่อเช้านะฮะ ครับผม
ปรบมือให้เพื่อนด้วยครับ
อย่าลืมนะครับผมสำหรับแฟนที่อยู่ทางนี้ก็ไม่พลาดของรางวัลแล้วก็ยังมีของรางวัลสำหรับคนที่ดูใน Facebook นะฮะดูในไลฟ์ตอนนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะแคปไว้ลงนะฮะ IG แท็กมาที่กาเกลิคลินิกนะครับรอลุ้นรางวัลด้วยวันอาทิตย์นะครับ แจกแน่นอนนะฮะขอังดีทรีทเมนต์อวัยวะ
ขอบคุณคร บ
คำถามอวัยวะขึ้นอวัยวะเลยนะฮะคำถามอวัยวะส่วนใดนะฮะในร่างกายที่คุณแพทชอบและประทับใจมากที่สุดนะฮะ ข้อแรกนะครับดวงตา ข้อนะเป็นคำถามที่ง่ายแต่ยากนะเพราะว่าทั้งยิ้มทั้งมองคือแบบเตรียมตัวนะครับหนึ่ง สองสาม
นี่ครับพี่เสื้อเหลืองเลยครับ
พี่เสื้อเหลืองครับ ตอบกันนะตอบกันนะเดี๋ยวรับรางวัลแล้วยังไม่ตอบเลย ดวงตา
ดวงตาเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
เย้ เวลามองใครก็ดูมีเสน่ห์ตอบยากจริงนะครับ
ขอบคุณมากครับ
และคำถาม สองสาม
นี่
เอออันนี้เนาะ
คนนี้ไว
เห็นเหมือนกัน ข้อหนึ่งหรือข้อสองครับ ข้อสอง
ลึกลับซ่อนเงื่อน
ครับผม หยิบมา
ออกมารับเลยจ้า
เย้ นะฮะ
รับข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งนะฮะประเภทอาหาร
อาหาร
นะฮะเอามือจับติ่งหูครับผมรอบเมื่อกี้มันดูสับสนนิดนึง จับ
จับไปจมูกจับไปจมูกจับไปจมูก
จับไปจมูกฮะ จับไปจมูกครับผมข้างนอกเล่นได้ฮะจับไปจมูกนะฮะเตรียมตัวนะฮะ
คำใบ้
พี่แพท ไปเลยครับ
คำใบ้คำแรกคือ เป็นเมนูที่ผมเพิ่งกินเมื่อกลางวันนี้ ถูกต้องครั
อ้าวได้อีกแล้ว
บ โอ้รู้ได้ไงเนี่ย
รู้ได้ไงอ่ะ
โอ้ยมาตุ๊กตา
เอาจริง เก่งอ่ะ ข้างนอกรู้ไหมครับเมื่อกี้นี้
เรารู้เหมือนกันนะ
รู้
ดอกอะไรคะ
อะไรฮะ
อะไรนะคะ ดอกกุหลาบโอ้ถูกต้องครับโอ้้นี่
กุหลาบถูกไหมฮะ เย นะฮะ
เชิญครับ
ข้อสุดท้าย อันนี้ข้อที่ 4 ครับ ข้อสุดท้ายเป็น
โอ้ yeah ดวงตะวันนับคืนราตรีผ่านปี ดาวและเดือนเคลื่อนหมุนผ่านไป ผ่านมา มองดูดวงดาวฉันมองเห็นเธอและสู่สกาวส่องแสงเรียงรองนับกลางใจ เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง
คนบางคนทำ
ฟังเพลงสนุกๆต่อเลยครับผม
เทาๆไอ้ทำขาวๆไม่รวยแต่ต้องทำเทาๆนะไม่ใช่ดำๆนะ น้องฟางน่าจะทำนะ ทำเกี่ยวกับแบบนี้ดี แบบนี้แบบคลินิกนะ
อย่ากลัวเสียเวลาเปล่า เปล่า เปล่า นี่คือ ฤดู ฝัน อย่าหยุดฝันอย่าลืมสิ่งนั้นที่เคยเฝ้าฝันอยู่ในทุกวัน ออกตามหาเอื้อมมือไขว่คว้าถึงเวลาทำฝันให้เป็นจริง อาจจะล้มแพ้ในวันนี้ทุกสิ่งยังมีแต่รอยน้ำตาเรียนรู้ เพื่อให้เข้าใจ ปรึกษาได้เลยนะครับกับทางทีมงานผู้เชี่ยวชาญนะฮะของกาเกริเลยนะครับผม มีใครที่ ยังไม่ได้จองบัตรงานวันที่ 4มั่งหรือเปล่าครับ <laughs> น่าจะจองมาครบแล้วนะ ก็ไปเจอกันนะครับผมกับครบรอบ 2 ปีนะฮะ2 ปีสำหรับอิสรภาพนะที่ผมได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ตั้งใจจัดให้กับแฟนๆทุกคนเลย นะฮะก็วันนั้น
สวัสดีสวัสดีคุณแพทนะครับแล้วก็สวัสดี
สวัสดีครับ
แฟนคลับแดดดี้ทุกๆคนเลยนะฮะสวัสดีทั้งข้างในแล้วก็ด้านนอกด้วยนะฮะ
ครับ
ข้างนอกมีความสุขดี
ร้อนนี่มาพูดถึง กาเกริของเรานะฮะ
กาเกริคลินิกใช่ไหมครับ มันเริ่มจากการที่ใจต้องการใช้ชื่อกอไก่เพราะว่าตัวเองชื่อกันกวีแต่ว่าเราไม่อยากใช้ชื่อจริงเพราะมันดูเป็นการแบบขายตัวเองเกินไป
อ๋อ อ๋อ อ่า
ก็เลยไป search ก่อนเอาชื่อภาษาอังกฤษใครจะไปรู้ว่ากาเกริเนี่ยมันดันเป็นชื่อที่อยู่ในหมวดของภาษาอังกฤษนะความหมายของกาเกริจริงๆภาษาอังกฤษก็แปลว่าความงามมันเป็นของตะวันตกที่เป็นรากศัพท์ที่มาจากภาษากรีกแล้วภาษากรีกอะคุณแพท กาเกริมันแปลว่าแกะ
แก
ย่านนี้เราต้องบอกว่าเป็นเหมือนแบบโซโหเป็นเหมือนฮ่องกงจำลองมาเลยในย่านนี้ถูกไหมฮะแล้วคนจีนเนี่ยความเชื่อคือแกะเป็นเรื่องของความโชคดี
อ๋อสัตว์มงคล
ความเจริญรุ่งเรืองความประสบความสำเร็จฉะนั้นมันก็เลยลิงก์เข้าไปแบบอัตโนมัติเป็น
อ๋อ
beauty is success ก็คือความสวยคือโอกาสสู่ความสำเร็จ
ต้องขอบคุณทางกาเกริคลินิกด้วย
ขอบคุณ
แล้วก็อยากจะฝากกาเกริคลินิกด้วยนะครับใครที่อยากจะดูดีขึ้นนะครับผมอาจจะไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนอย่างเต็มที่นะครับอาจจะหาเวลาในการดูแลตัวเองได้ยากก็มาที่นี่เลยใช้เวลาน้อยนะครับผมควบคุมดูแลด้วยทางทีมงานที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในทุกด้านอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือก็ทันสมัยนะครับผมแล้วก็สถานที่ก็สะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานด้วยฝากกาเกริคลินิก
นี่นะครับฝากของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับให้กับคุณแพทนะครับ รักจากคุณแพทมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือว่าบทเพลงนะเราแบบ กินใจพวกเรามากนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณแพทมากเลยนะครับ ครับผมนะครับ